เศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย เคลียร์ชัดกระแสข่าวลือถูกดันชิงนายกรัฐมนตรีแทน พิธาลิ้มเจริญรัตน์ เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม หกสิบหก นายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย และประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย เปิดเผยว่าไม่ทราบเรื่องกรณีกระแสข่าวพรรคเพื่อไทย เตรียมเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในรัฐสภา แทนชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกล และยังกล่าวอีกว่าตนเองไม่ได้อยู่ในวงเจรจาระหว่างพรรคเพื่อไทยและก้าวไกล ที่มีการหารือกันเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม หกสิบหก ยืนยันว่ากระแสข่าวที่ออกไปนั้นไม่ได้มาจากตนเองหรือหากจะมีการเสนอชื่อหรือไม่นั้น จะต้องพูดคุยกันก่อนซึ่งยังไม่มีการคุยกันเรื่องนี้และตนเองไม่รู้เรื่อง ทั้งนี้นายเศรษฐาทวีสินยังทวีตข้อความเคลียร์กระแสข่าวดังกล่าวผ่านแอดท่าไวซิ่งระบุว่าไม่ทราบเรื่องครับไม่ได้อยู่ในที่ประชุมยังไม่มีข้อสรุปกรุณาฟังแถลงการจากแปดพรรคร่วมดีกว่าครับขอบคุณครับ